สวัสดีครับ FC เซฟต้นคนเชียงใหม่นะครับ แนวทางหวยฮานอยของเซฟต้นเมื่อวานนะครับ เข้าตัวรูดรองฮานอยพิเศษและฮานอยปกตินะครับและส่วนฮานอย VIP หลุดนะครับ ตัวเจาะของฮานอยเมื่อวานไม่เข้ามาสักฮานอยเลยนะครับ ส่วนหุ้นไทยเย็นนะครับ หลุดมาเลยนะครับ เข้ามาเพียงตัวรูดนะครับ แล้วก็หุ้นสิงคโปร์ก็หลุดนะครับ ไปรับชมแนวทางในวิดีโอได้เลยนะคะ